สองหนึ่งผู้หมวดครับ น้องๆทหารใหม่ฝึกเสร็จแล้วจะต้องทำอะไรต่อครับ
เอามานี่จะเล่าให้ฟังมานี่มานี่มาใกล้มามามาน้องทหารใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังฝึกอยู่นะเมื่อฝึกเสร็จนะก็จะต้องกลับบ้านนะกลับบ้านพักตามระเบียบของกองทัพบกที่เขากำหนดไว้นะครับ กลับมาถึงนะครับ ก็จะแยกย้ายกันขึ้นกองร้อยนะครับ เช่นกองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่8เนี่ยมี5กองร้อย แต่ละคนก็จะอยู่คนละกองร้อย ซึ่งภาระหน้าที่จะไม่เหมือนกัน และก็ก่อนที่น้องจะกลับบ้านนะครับ มันก็จะมีหลักสูตรการฝึกเฉพาะหน้าที่ให้นะครับ ให้น้องๆจะได้รู้ว่าคนนี้มีหน้าที่อะไร เช่นพลปืนเล็กนะใช้อาวุธ M16 พลยิง M23 ใช้ M23 พลสูตกรรมพลวิทยุ ลักษณะนี้เป็นต้นนะกลับมาแต่ละนายก็จะขึ้นกองร้อย พอเข้าไปอยู่ในกองร้อยนะก็จะแยกออกเป็นหมวดเป็นหมู่ และก็จะมีภารกิจพิเศษต่างๆ เช่นนะในห้วงเดือนตุลาอาจจะได้ออกปฏิบัติภารกิจราชการสนามนะไปอยู่โครงการต่างๆ เช่น โครงการในเนื่องมาจากพระราชดำริที่ผู้หมวดประจำอยู่ โครงการทหารพันดีนะครับบางนายอาจจะมีความสามารถทางด้านคอมพิวเตอร์เอกสารก็ไปอยู่ที่ตอนบกพันบางนายทำอาหารเก่งก็จะไปอยู่ตอนสูตรกรรมเพื่อทำอาหารให้เพื่อนๆรับประทานพอเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ
ไปออกกำลังกายต่อ
ครับ